สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาชวนทำพายหมูหยองพริกเผาแบบโฮมเมด วิธีทำไม่ยากนะคะ ในคลิปนี้เราจะ เป็นวิธีทำแบบใช้มือไม่ใช้เครื่อง บ้านใครไม่มีเครื่องตีขนม เราก็จะสามารถทำขนมตัวนี้ได้อยู่ค่ะ ส่วนสูตรวิธีทำพายก็ เราก็สามารถนำไปต่อยอดทำพายชนิดอื่นได้อีก ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาชั่งตวงแป้งแล้วร่อนแป้งค่ะ เวลาเราทำทุกครั้งนี่ก็ให้เราร่อนแป้งก่อนที่เราจะเอาไปทำขนมนะคะ เพราะว่าบางทีแป้งอาจจะมีความชื้น เราก็อาจจะมีสิ่งปลอมปนเข้ามาในแป้ง เวลาเราร่อนแล้วเราจะเอาไปทำขนม จะทำให้ส่วนผสมเข้ากันง่ายขึ้น ส่วนน้ำตาลไอซิ่งเราจะร่อนไปพร้อมกับแป้งค่ะ วิธีตวงน้ำตาลไอซิ่งก็คือให้เราใช้ช้อนตวง อัดน้ำตาลไอซิ่งให้เต็มช้อนนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ เราจะร่อนแป้งกับน้ำตาลไอซิ่งอย่างน้อย1รอบ แล้วก็จะเตรียมส่วนตรงนี้ไว้สำหรับในการผสมขั้นตอนต่อไป เรามาเริ่มวิธีทำกันค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่แป้งลงไปในโถผสมนะคะ และจะตามด้วยเนยสดค่ะ ใช้เนยสด 120 กรัม ใส่ลงไปในชามผสมพร้อมกับแป้งเลยค่ะ ในการทำพายเราจำเป็นจะต้องใช้เนยที่มีความเย็นนะคะ แต่ว่าเนยที่เอามานี่ก็คือนิ่มแต่ว่ายังมีความเย็นอยู่ เราจะผสมแป้งกับเนยให้ทุกอย่างเข้ากันจนไม่เหลือเนยกับแป้งที่แยกตัวกันนะคะ พอเราผสมได้สักพักหนึ่ง ตัวแป้งกับเนยก็จะเริ่มเป็นเนื้อทราย หลังจากที่เริ่มเป็นเนื้อทรายแล้วก็ให้เราใช้สองมือค่ะ ถูแป้งกับเนย วิธีการใช้สองมือถูจะทำให้แป้งกับเนยที่ยังเหลืออยู่ผสมเข้ากันได้ดีมากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาแยกไข่แดงและไข่ขาวค่ะ ไข่ไก่ให้เพื่อนๆเลือกไข่ไก่ที่มีความสดนะคะ เพราะว่าไข่ไก่สดเนี่ย สีแดงของไข่ไก่จะมีสีเหลืองสวย เวลาเราเอาไปทำขนม ขนมจะมีสีเหลืองสวยค่ะ เราจะใช้ไข่แดงทั้งหมด1ฟอง ใส่ลงไปผสมกับแป้งพายเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยนมสดรสจืดนะคะ ใช้นมสดรสจืด 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง หลังจากนั้นก็ให้เรานวดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ การที่เราใส่ไข่แดงแล้วก็นมนะคะ จะทำให้แป้งเกาะตัวกันเป็นก้อน และสามารถขึ้นแป้งพายเป็นแผ่นได้ค่ะ หลังจากนี้เราก็ต้องพักแป้งค่ะ เพื่อให้แป้งเซตตัว เราจะพักแป้งในตู้เย็นประมาณ 10 นาที ส่วนในการทำไส้หมูหยองพริกเผา เราก็จะใส่เนย พริกเผา แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ เราจะนำทั้งหมดนี้นำขึ้นตั้งไฟอ่อนๆนะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่น้ำเปล่าลงไปอีกเล็กน้อยค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เน้นว่าให้เพื่อนๆใช้ไฟเบาๆนะคะ เมื่อทุกอย่างละลายเข้ากันแล้วก็ให้เราปิดไฟค่ะ ใส่หมูหยองลงไป คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ถ้าใครชอบความเผ็ดนะคะ ก็ให้เราเพิ่มพริกป่นลงไปอีกเล็กน้อยค่ะ หลังจากคนส่วนผสมเสร็จแล้ว ให้เรานำไส้ไปแช่ตู้เย็นค่ะ จะทำให้ไส้ของเราปั้นง่ายขึ้น หลังจากที่เราแช่แป้งไว้ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะเอาแป้งออกมาคลายความเย็นนอกตู้เย็นค่ะ เราจะปล่อยให้แป้งคลายความเย็นเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นก็จะโรยแป้งนวล แล้วก็จะนวดแป้งให้มีความเนียน ให้เพื่อนๆนวดแป้งจนกว่าจะเนียนนะคะ หลังจากที่เนียนและเข้ากันดีแล้ว เราก็จะมารีดแป้งเป็นแผ่นกันค่ะ ก่อนที่เราจะรีดเราจะโรยแป้งนวลก่อนนะคะ เพื่อเวลาที่เรารีดแล้ว แป้งจะได้ไม่ติดไม้รีดแป้งค่ะ วิธีการรีดแป้งนะคะ เราจะใช้ไม้กดแป้งลงไป ค่อยๆขยายแป้งออกนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งแตก หลังจากนั้นเราถึงจะใช้ไม้พายค่อยๆรีดแป้งค่ะรีดแป้งจากตรงกลางแล้วก็ขยายออกไปรอบๆ รีดแป้งเป็นแผ่น แป้งของเราจะมีความหนาประมาณ 2-3 มิล เวลาเรารีดเราก็จะโรยแป้งนวลลงไปด้วยกันแป้งพายติดไม้นวด หลังจากเรารีดเสร็จแล้วเราก็จะมาขึ้นรูปแป้ง การขึ้นรูปแป้งพายเราจะใช้แก้วที่มีปากเป็นทรงวงกลมค่ะ การตักแป้งพายเวลาที่เราขึ้นรูปแล้วให้เราใช้ที่ตักนะคะ ตักขึ้นโดยวิธีการปาดแป้งค่ะ ก็ปาดจากบนลงล่างค่ะ แล้วค่อยๆช้อนตักขึ้นมานะคะ เราก็จะได้แป้งรูปทรงที่สวยเหมือนเดิมเหมือนตอนกดเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะวางไส้ลงไปค่ะ เราก็จะใช้ฝ่ามือกดแป้งเบาๆ กดเบาๆนะคะ เดี๋ยวแป้งแตก เราจะกดให้แป้งติดกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ส้อมกดขอบแป้ง ให้แป้งติดกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เพิ่มความสวยของขอบแป้งด้วยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำขนมไปวางบนถาดเตรียมอบค่ะ รองขนมด้วยกระดาษไขด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็จะจิ้มขนมให้เกิดรู สำหรับขนมที่ทำจากแป้งพายนะคะ ที่เราต้องเจาะรูเพราะว่าเวลาเรานำไปอบแล้วเนี่ย มันจะไม่ทำให้แป้งพองตัวจนหน้าแตกออกจากกันค่ะ ก่อนอบเราจะทาหน้าด้วยไข่แดงผสมกับน้ำเล็กน้อยนะคะ ให้เราทาหน้าด้วยไข่แดงทับกันประมาณ 1-2 รอบ จะทำให้หน้าขนมมีไข่แดงที่หนาและสวย ก่อนอบให้วอร์มเตาอบที่ 180 องศา เปิดไฟบนล่าง หลังจากวอร์มเตาอบได้ที่แล้ว เราจะอบขนมประมาณ 15-20 นาที หรืออบจนกว่าสีขนมจะเหลืองสวยก็ใช้ได้แล้วค่ะ เรามาดูขนมด้านในกันค่ะ กลิ่นเนยหอมมาก แป้งมีความกรอบแล้วก็ข้างในไส้เยอะมาก ไส้รสชาติเข้มข้น ความเผ็ดก็เผ็ดกำลังพอดี ส่วนพริกเผาก็หอมมากค่ะ ยังไงก็ลองไปฝึกมือทำกินกันดูนะ ได้ฝึกมือด้วย ได้กินด้วย แล้วกลับมาเจอกันที่คลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ